ทีเด็ดคือเออบะหมี่เผ็ดนะครับที่แบบว่าแซ่บ พี่อย่าบอกนะว่าอันนี้อันนี้นี่ของผมอะ คือผมว่าแบบเนี้ยกินพริกดีกว่า จางล่าเมี่ยนยี่สิบชามครับชุดแรก เส้นดีเนื้อดีซุปดีพริกดีหอมอร่อยครับ อ๋อคุณผู้ชมมันคือพริกแบบขมๆเลยครับคุณผู้ชมเผ็ดเผ็ดมันมันเค็มเค็มครับผม <coughs> สวัสดีครับครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food ครับผม ในวันนี้ครับคุณผู้ชมอยู่กับผมที่ย่านบรรทัดทองครับจุฬาซอยห้าอยู่กันที่ร้านจางล่าเมี่ยนนะครับผมร้านจางล่าเมี่ยนเนี่ยทีเด็ดคือเออบะหมี่เผ็ดนะครับที่แบบว่าแซ่บแล้วก็รสชาติหอมพริกของชาวจีนถ้าให้แปลนะครับผมจางก็คือเป็นชื่อตระกูลนะครับล่าแปลว่าเผ็ดเมี่ยนก็คือบะหมี่แปลตรงๆเลยก็คือบะหมี่เผ็ดของตระกูลจางอ่าวันนี้ก็มาร้านที่แบบว่าดังมากๆนะครับแถวย่านบรรทัดทองเนาะแล้วก็ที่ร้านเขาเนี่ยมีสถิติด้วยสถิติทำไว้ก็เป็นสถิติคนที่กินเผ็ดได้มากที่สุดรู้สึกว่าจะเออเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคุณผู้ชมครับหนึ่งร้อยสิบช้อนปกติเนี่ยที่ร้านเขาขายนะครับคุณผู้ชมบะหมี่เผ็ดเนี่ยมันจะมีเลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าแต่ว่าคนนั้นเขากินไปเลเวล หนึ่งร้อยสิบ กินไปได้ยังไงวันนี้แนทก็เขาเรียกว่ายังไงเป็นนักกินจุเนาะเราก็จะหาท้าทายพวกสถิติอะไรพวกนี้อยู่แล้ววันนี้เรียกได้เลยว่าแนทจะมาทำสถิตินะครับทั้งในเรื่องเผ็ดด้วยในเรื่องจำนวนชามด้วยนะครับคุณผู้ชมควบคู่กันไปเพื่อไม่การรอช้าครับก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเมนูอาหารเขากันครับว่าจะน่ากินเผ็ดดุเดือดแซ่บอีหลีขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูครับ let's go นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาให้มาดูบอร์ดครับบอร์ดบอร์ดของทางร้านก็จะเป็นบอร์ดที่เป็นสถิตินะครับนี่ก็จะเห็นว่าผมเคยมากินได้เยอะสุดยี่สิบสามชามอ่าแล้วก็คนอื่นเนี่ยเป็นเลเวลหมดเลย <laughs> คือเขามากินเผ็ดกันแต่ไอผมเนี่ยมากินเป็นชามตอนนั้นมากับเฮียยงนะครับแต่วันนี้เนี่ยแนทจะเอาทั้งชามและทั้งสถิติเลเวลความเผ็ดด้วยนะครับนี่ครับผู้หญิงตัวเล็กคนนี้นะครับหนึ่งร้อยสิบใช่ไหมวันนี้แนทก็ต้องหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมวะ <laughs> กินได้เหรอมันกินได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปสั่งเมนูอาหารก่อนนะครับผมสักครู่เดียวครับ มาครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับกับเมนูจางล่าเมี่ยนยี่สิบชามครับชุดแรกนี่ผมวันนี้ผมสั่งไปนะก็คือสั่งมาทุกระดับความเผ็ดเลยตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ๋อมีถึงห้ามีถึงห้า <laughs> นี่ถ้าไม่เบรกนี่กูนับถึงร้อยจริงนะ <laughs> คุณผู้ชมดูครับมาดูสีพริกของเขาคุณผู้ชมอันนี้คือเผ็ดระดับห้านะครับผม โอ้ยดูพริกผมว่าเผ็ดแน่ๆนะวันนี้ก็วันนี้นะครับรู้เรารู้ครับว่าเราจะต้องกินของเผ็ดนะครับเราเตรียมของดับเผ็ดของสู้เผ็ดมาแล้วนะครับผมนี่เย็นๆจับเลี้ยงครับคุณผู้ชม เรารู้ไงวันนี้เราเตรียมตัวมาดีนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไล่ระดับก่อนเลยไหมไล่ไปตั้งแต่ระดับที่หนึ่งก่อนเลยนะครับเลเวลหนึ่งครับผมคุณผู้ชมโอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมเลเวลหนึ่งพริกก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมปลายปลายช้อนชาปะไปครับระดับที่หนึ่งครับ อืมอุ้ยรสชาติอร่อยมากเนื้อเขาหอมมากนะคุณผู้ชมไม่ได้เผ็ดมากตัวพริกหอมโดดออกมาเลยครับ อืม เส้นดีเนื้อดีซุปดีพริกดีหอมอร่อยครับ เนื้อดีมากเนื้อนุ่มเลยครับโอ้โหอร่อยอ่ะ อันนี้ผมไม่ต้องกินน้ำซุปใช่ไหมไม่ต้องเนอะ ให้ผมได้เก็บไตเอาไว้นะครับเพื่อไปชิงแชมป์โลกนิดนึงนะเดี๋ยวมันจะไม่ได้ไปนะคุณผู้ชมครับมาครับอันนี้เป็นเลเวลสองครับคุณผู้ชมครับพริกก็จะเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงแต่คือผมชอบความหอมของพริกเขามากนะน้ำซุปก็จะเค็มๆนะครับคุณผู้ชมหอมเนื้อ อืมดีอ่ะกินร้อนๆเหมือนว่าอร่อย อร่อยมากเฮ้ยผมโคตรชอบเลยคุณผู้ชมถูกใจมากเลยนะเนี่ย
ต่อไปค่อยพูดว่ามันมีหมูด้วย
นี่ผมพยายามหักห้ามใจมากเลยนะไม่ให้ซดน้ำซุปอะซุปเขาอร่อยมากจริงนี่ครับผมคุณผู้ชมต่อไปเลเวลสาม นี่แล้วก็สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อจริงๆที่ร้านเขามีหมูด้วยนะครับแต่ว่า signature ที่ขายดีๆเนี่ยจะเป็นเนื้อนะคุณผู้ชมผมก็เลยสั่งเนื้อมานะครับ เผ็ดร้อนเลยวันนี้เดือดเดือด เลเวลสามเนี่ยจะเริ่มรู้สึกแตกต่างชัดเจนกับเลเวลหนึ่ง สองละจะเริ่มรู้สึกว่ามีความเผ็ดเข้ามาละแล้วก็ขมนิดๆนึงละเริ่มเอาเรื่อง <laughs> อืม เลเวลสามหมดไปแล้วครับผมต่อไปนี่อันนี้เลเวลสี่นะครับตอนนี้เริ่มเป็นประมาณครึ่งช้อนโต๊ะความใหญ่ของพริกนะครับเออผมว่าหนึ่งช้อนโต๊ะดีกว่า <laughs> เริ่มเยอะเริ่มเยอะไม่ได้กินเผ็ดๆอย่างนี้นานแล้ว สะใจนะครับ ระดับสี่เข้าข่ายคำว่าเผ็ดเลยคุณผู้ชมเริ่มเผ็ดละ เผ็ดเผ็ดเราต้องทำไง ดื่มดื่ม เย็นเย็นเย็นสดชื่นนะครับผม <laughs> อันไหนต่อไปเลเวลห้านี่ครับคุณผู้ชมอันนี้คือเลเวลห้าครับคุณผู้ชมครับ ดูพริก อันนี้เริ่มเป็นก้อนแบบไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะก้อนเริ่มใหญ่แล้วครับ บ๊ายบายครับกินด้วยกันไหมครับผม <laughs> เผ็ดระดับสูงสุดครับระดับที่ห้าครับผม
ไปเรื่อย
คุณผู้ชมดูสีน้ำดิดูความมันความแบบความข้นของน้ำนะอันนี้เริ่มเผ็ดไม่เริ่มอ่ะจริงจังแล้วตอนนี้เริ่มจริงจังแล้วเออ ครบห้าระดับแล้วครับผมตอนนี้ถ้าระดับที่ชอบนะคุณผู้ชมผมว่าอยู่ประมาณเอ่อสี่ผมชอบสี่ผมว่าอร่อยที่เหลือเนี่ยคือห้าหมดเลยนะคุณผู้ชม <laughs> พูดแล้วท้อเลยน้องเอ้ย
แต่ถ้ามีเย็นๆแล้วเป็นไง
ถ้ามีเย็นๆเหรอเอาก็เย็นสดชื่นดิ แอร์ที่ว่าเย็นๆในร้านเนี่ยยังไม่เย็นเท่าเย็นๆเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> โคตรปั่นเรากินไปกี่ชามแล้วห้าชามแล้วอุ้ยแต่ชามนึงก็บะหมี่เขาก็ไม่น้อยนะคุณผู้ชมเหมือนสองก้อนกว่าเยอะมาก สถิติผมกินเยอะสุดยี่สิบสามชามเมื่อประมาณปีกว่าที่แล้วละแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะทำให้เยอะขึ้นแล้วก็จะปิดท้ายสวยๆด้วยทำเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบด้วยเดี๋ยวมาดูกันครับเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบมันจะขนาดไหนอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเผ็ดสักเท่าไหร่ไม่ใช่ ไม่พอ เฮ้ยแต่แก้เผ็ดได้จริงนะเนี่ย หอมอร่อยครับผมคุณผู้ชม ของโคตรดีนะครับ คือผมว่าความเผ็ดอะในระดับที่เขาขายนะครับผมว่ามันเผ็ดแบบไม่ได้เผ็ดไร้สาระละมันเผ็ดแบบกำลังอร่อยคือเผ็ดมากๆเนี่ยก็ยังเผ็ดอร่อยอยู่เหมือนพริกร้านเขานะครับถ้ายิ่งเติมเยอะเท่าไหร่มันจะยิ่งมีรสชาติขมมากขึ้นเท่านั้นนะคุณผู้ชม ครึ่งทางแล้วอืม อืมคือไม่สามารถซูดเต้นแรงๆได้อะคุณผู้ชมคือถ้าซูดนี่สำลักนะคือพริกเยอะมากนะครับพริกเขาแบบชัดเจนอะ แก้เผ็ดได้ดีจริงเนี่ยอันนี้ของดีของดีของจริง อ่า อืม สิบสองชามครับตอนนี้ สำหรับราคานะครับปริมาณประมาณนี้นะคุณผู้ชมหนึ่งชามเก้าสิบแปดบาทนะคุณผู้ชมราคาเริ่มต้นนะครับเก้าสิบแปดบาทนี่ครับโอ้โหก็เนื้อนะ เยอะมากหมายถึงผมมากินเยอะมาก ใช่ไหม อืม อืม <coughs> ซูดไปทีเดียวนี่คือพริกแบบเฮ้ยเข้าคอเลยคุณผู้ชม แต่ผมชอบคือดีคุณผู้ชมดีทั้งเส้นทั้งเนื้อทั้งน้ำทั้งพริกดีโดยเฉพาะอันเนี้ยดีที่สุดเลยเนี่ยอันเนี้ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> น้ำซุปมายังโอ้ยมาแล้วน้ำซุปขอบคุณครับโอ้ยมาร้อนๆเลยเนี่ย ใส่น้ำหน่อยใส่น้ำหน่อย นิดนึงนิดนึง เป็นไง เบนผมขอลองสั่งหมูเอาเผ็ดระดับ สอง ห้าชามห้าชาม <laughs> ห้าชามห้าชามลองกินหมูด้วยลองกินหมูดูนะครับเพราะที่ร้านเขาก็มีหมูนะไปดิออกเลยอ่ะ อืม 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 อืมหอมอร่อยครับผม หมายถึงเย็นๆนะอันนี้เผ็ดหอมครับผม <laughs> เผ็ดจริง แต่ก็ต้องยอมนะครับวันนี้ถ้าไม่มีเย็นๆนี่ผมก็กินไม่หมดนะครับคุณผู้ชมวันนี้ไม่งั้นไม่มีโอกาสได้สั่งเพิ่มนะถ้าไม่มีเย็นๆเป็นตัวช่วยอ่ะ อืม ก็ตอนนี้หมดไปแล้วยี่สิบชามนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรออีกห้าชามมาถ้าหมดห้าชามก็ทำลายสถิติได้แล้วป่ะ มาคุณผู้ชมได้แล้วครับผมได้แล้วโอ้โหอันนี้เป็นหมูเหรอ อุ้ยหมูก็น่ากินนะเนี่ยโอ้หมูโคตรน่ากินนะคุณผู้ชมครับโอ้ยซัดดีรออะไรอ่ะ อืมโอ้ยหมูก็ดีหมูนุ่มมากละลายเลยคุณผู้ชมครับเอ็นเอ็นเนื้อเนื้อนะ อืมอุ้ยหอมมาก ผมว่าถ้าใครไม่ชอบเผ็ดมากครับ หนึ่งถึงสอง ช้อนคุณผู้ชมกำลังดีนะแต่ถ้าใครท้าทายหน่อยอยากกินเผ็ดหน่อยก็อาจจะมากกว่าเลเวลห้านะเฮ้ยแต่อร่อยแต่อร่อยชอบความหอมพริกเขามาก
บอกว่ามีถึงสิบ
ไม่ถึงสิบหรอ แล้วคนที่เขากินหนึ่งร้อยสิบนั่นคืออะไรพี่เขากินเกินนั่นน่ะ ที่ร้านเหมือนจะมีเมนูข้าวซอยด้วยปะชื่อเมนูอะไรนะข้าวซอยข้นคนจาง เนี่ยมาลองสักสองสามชามได้ไหม ไก่เนื้อหมูอย่างละหนึ่งก็ได้สามชาม เลเวลข้าวซอยก็มีเลเวลเหรอเอาห้าเลยเอาห้ามาเอาห้ามาห้ามาทั้งสามชามเลย อย่าไปกลัวนะครับวันนี้เรามีเย็นๆไว้สู้เผ็ดนะเราอย่ากลัวครับวันนี้ สโลแกนวันนี้เขาว่าอะไรนะสู้ร้อนสู้เผ็ดสู้ด้วยเย็นๆนะครับผม <laughs>
ตอนนี้ยี่สิบสามชามเท่าสถิติเก่าแล้วครับผม
ยี่สิบสามชามเท่าสถิติเก่าแล้ว
ใช่
ไว้สบายแล้ววันนี้กินเผ็ดกว่าเดิมด้วยผมบอกแค่นี้แหละ ต้องกินร้อนๆนะมันอร่อยมากคุณผู้ชมครับ อืม ไปแล้วสี่ขวดเย็นสดชื่นครับผม <laughs> ชามที่ยี่สิบห้าครับก่อนที่ข้าวซอยจะมานะครับผม เอาแล้วข้าวซอยโคตรน่ากิน พริกก็คือพริกตัวเดียวกันปะตัวเดียวกันกับที่กินกับบะหมี่เลยใช่ไหมอืมมาดิข้าวซอยอันนี้ข้าวซอยหมูข้าวซอยราคาเริ่มต้นเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้เก้าเก้า
อ๋อข้าวซอยราคาเก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นเหลือหกสิบเก้าบาทคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูน้ำเขา น้ำเขาข้นๆแบบนี้นะครับผม โอ้ยอร่อยมากหอมมากครับน้ำข้าวซอยโคตรหอมเลยคุณผู้ชมอ๋อข้าวซอยเป็นเส้นเส้นบะหมี่เหมือนกัน
เป็นไง อ่ะ
อ่า อืม
โคตรอร่อย
อืม ร้อน <laughs> ร้อนมากอืมอุ้ยอันนี้เนื้อเขาทำน่ากินมากเลยคุณผู้ชมครับที่ร้านอ่ะ
ไหนอะพริกอะ
เอาพริกอยู่นี่ไงอะไรนะมาร้านนี้ต้องใส่
ต้องใส่เลย
อ่าใส่ให้น็อตหน่อยนะครับคุณผู้ชมน็อตบ่นผมอะ ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยแต่ผมชอบอ่ะไอ้น้ำซุปร้านเขาจะค่อนข้างข้นเลยนะคุณผู้ชมไปครับคุณผู้ชมอันนี้ใส่พริกแล้วนะ อืม โอ้โหใส่พริกไปแล้วดุดันบอกเลยดุดันไม่เกรงใจใคร โอ้ โหแต่ข้าวซอยเนื้อเขาชามใหญ่นะสังเกตว่าชามจะใหญ่กว่าชามอื่น เมนูข้าวซอยที่ร้านบอกเลยว่าอร่อยมากๆเช่นกันครับ
บะหมี่ตระกูลจาง
คือข้าวซอยเนี่ยเผ็ดเหมือนกันเลยเวลาใส่พริกไปอ่ะแต่มันจะได้ความหวานแล้วก็ความหอมมันของกะทิเข้ามาช่วยมันทำให้หวานหอมขึ้นนะครับ มาเลย โอ้โหเห็นไก่แล้วเป็นท้อครับผม วันนี้ผมกดทีมงานอย่างหนึ่งผมบอกให้ทีมงานซื้อเย็นๆมาลังหนึ่งทีมงานซื้อมาให้ผมแค่แปดขวดมันพอไหมเนี่ยดูสิเหลืออยู่แค่เนี้ยของอร่อยซื้อมาน้อยได้ยังไง
ไม่คิดว่าจะกินเยอะขนาดนี้
เรารู้อยู่กระเพาะนักกินจุระดับโลกนะครับ อืม อืมอืมราดไปแบบนี้นะเติบเติบเติบ อืม
พี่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 ก็ซดใหญ่เลยนะ
<laughs> เนี่ยมึงอ่ะมึงอ่ะ ไม่กูซดเพราะความอร่อยไงเออโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยครับผมข้าวซอยสามชามเออบะหมี่ยี่สิบห้าชามเป็นยี่สิบแปดชามสถิติใหม่เรียบร้อยนะครับอันเก่ายี่สิบสามแต่ว่าเรายังไม่จบเรายังลืมมันมีสถิติกินเผ็ดด้วย
อ๋อ โอเค ลืมอะไรหรือเปล่า
เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า
ไปสั่งเจ้าของร้านอยากเห็นหน้าตาเหมือนกันว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันจะ สักเท่าไหร่กันเชียว เราไปดูกันคุณผู้ชมไปไปให้เขาทำ ฮะพี่พี่อย่าบอกนะว่าอันนี้อันนี้นี่ของผมอะ
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ย ร้อยยี่สิบ คือผมว่าแบบเนี้ยกินพริกดีกว่า ไม่ไม่น่าจะต้องใส่เนื้อใส่เส้นใส่อะไร <laughs> กินพริกกับน้ำซุปดีกว่าเฮ้ยงั้นอันนี้รอราดน้ำเดียวใช่ไหมพี่ความเผ็ดระดับเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบครับสถิตินี้ โอ้โห ป้าเดี๋ยวเรายกไปที่โต๊ะคุณผู้ชมครับ มาครับคุณผู้ชมมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบของเราพร้อมแล้วพี่เรียก ambulance รอเลยครับ <laughs> คุณผู้ชมหนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้ แป๊บหนึ่งนะเส้นกับเนื้อผมอยู่ไหน <laughs> คุณผู้ชมคิดดูว่าปกติอะที่ร้านอะมีคนเคยกินสูงสุดคือหนึ่งร้อยสิบคือเลเวลน้อยกว่านี้ไปสิบอันนี้คือเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วคุณผู้ชมคิดดูดิคือเขากินแบบเขากินได้เหรอ ไม่รู้แล้ว
เย็นๆก่อนไว้ก่อน
กูเปิดเย็นๆรอไว้ก่อนแล้ว ผม spare รอไว้เลย โอ้ย คือความรู้สึกแรกตอนนี้นะครับระหว่างเราคนไปเนี่ยคือกลิ่นพริกแบบตีขึ้นมาแบบตีเข้าหน้าแบบตีแล้วตีอีกคุณผู้ชมเนี่ยครับความเผ็ดเลเวลระดับหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะคุณผู้ชมครับโอ้โห อันนี้ควรซดน้ำก่อนไหมควรไหมไปครับ อ๋อคุณผู้ชมมันไม่ใช่น้ำคุณผู้ชมมันคือพริกแบบขมๆเลยครับคุณผู้ชมกลิ่นพริกแรงมากแล้วคือแบบเผ็ดขมอ่ะ มามาลองคำนี้ดู โอ้โห เขากินได้ไงอ่ะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆด้วยนะที่กินอ่ะร้อยสิบอ่ะ อืมเผ็ดเผ็ดมันมันเค็มเค็มครับผม เฮ้ยโอ้ยสะใจมากโคตรสะใจเลยคุณผู้ชมครับ อืม อืมคืออันเนี้ยผมมองไม่ออกเลยคุณผู้ชมว่ามันเป็นเนื้อหรือมันเป็นพริกหรือมันเป็นอะไรอ่ะ คำสุดท้ายครับ ดูคุณผู้ชมแล้วที่เหลือเนี่ยอันนี้คือพริกนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นพริกหมดเลยนะ เราไม่กินนะครับอันเนี้ยสถิติเขาได้บอกไหมว่าร้อยร้อยสิบต้องกินหมดเลยน้ำต้องหมดด้วยถึงจะทำลายสถิติได้คุณผู้ชมครับ ผมขอโทษอันนี้ผมไม่กล้าจริงผมกลัวอันนี้ผมยอมแพ้ผมบอกตรงว่าถ้ากินจุจะกินเยอะอีกกินเพิ่มอีกแนทยืนยันแนทกินได้แต่ถ้าแบบเนี้ยโอ้ผมให้เขาเลยร้อยสิบต้องกินน้ำหมดด้วยบ้าไปแล้วกินยังไงคุณผู้ชมดูดิ ยอมแพ้อันนี้ mission fail ครับยอมแพ้คุณผู้ชม โอ้ยอมยอมครับผมโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับการทำ challenge สถิติบะหมี่เผ็ดของตระกูลจางครับต้องบอกเลยว่าผมทำสถิติไว้วันนี้เป็นกินจุนะกินจุกินไปทั้งหมดยี่สิบห้าชามนะครับเป็นบะหมี่เผ็ดยี่สิบห้าชามแล้วก็ข้าวซอยอีกสามชามรวมเป็นยี่สิบแปดอันนี้ชามที่ยี่สิบเก้าแต่ว่าเราจะไม่นับนะครับเพราะทางร้านบอกว่าถ้าจะเอาสถิติกินเผ็ดด้วยต้องกินน้ำซุปกินพวกนี้ให้หมดด้วยเผ็ดเอาเรื่องคุณผู้ชมเผ็ดเผ็ดมากอันนี้ผมไม่สามารถผมไม่สามารถจริงถ้าใครคิดว่าเป็นคนกินเผ็ดเก่งอะลองมาทำร้อยยี่สิบได้นะคุณผู้ชมหน่อยดูดูนี้เป็นตัวอย่าง <laughs> สำหรับผมยอมแพ้ยังไงก็อย่าลืมนะครับหน้าร้อนนี้ให้เย็นๆช่วยดับร้อนครับคุณผู้ชมหอมอร่อยน้ำตาลน้อยครับดื่มได้แบบไม่ต้องรู้สึกผิดครับผมคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาโลตัสทุกสาขาห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านค้าทั่วประเทศเลยนะครับผมแนะนำเลยครับว่าให้ซื้อเย็นๆพกติดตัวไว้นะครับเวลาที่อากาศร้อนๆหรือต้องกินกับของเผ็ดเอาเย็นๆไว้สู้ร้อนสู้เผ็ดสู้ด้วยเย็นๆนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากตามผมมากินร้านบะหมี่เผ็ดจางล่าเมี่ยนนะครับก็ตามมาได้นะอยู่ที่จุฬาซอยห้านะครับผมร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับเปิดตั้งแต่ สิบโมงไปจนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับผมก็ตามกันมาได้นะคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่เทปหน้าแนทจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยกินแหลกกินจุที่ไหนยังไงต่อฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้แนทก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ เอ็ม วี พี ทั้งชามทั้งความเผ็ดแล้วก็เสื้อไม่เปื้อนโอโม่ต้องเข้า <laughs> โห เสื้อผม โดนแล้วคือผมชอบพริกเขาอ่ะคุณผู้ชมครับมันเป็นพริกที่หอมมากๆนะครับมันหอมมันมันได้ความเป็นจีนมันเหมือนผมไปนั่งกินบนกำแพงเมืองจีนอ่ะแล้วก็ซูดบะหมี่อ่ะเออบะหมี่ตระกูลจางนะครับ <laughs>